สวัสดีครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ครับ อันนี้เป็นคลิปของการสอน Roblox การทำ checkpoint นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าระบบมันทำงานอย่างไร เมื่อเราวิ่งเข้าไปชนกับ checkpoint แล้วเนี่ย มันจะเช็คหนึ่งทีนะครับ แล้วก็จะมีเห็นไหม ปิ๊งมาให้หนึ่งทีเป็นสีแดง แล้วก็จะปรากฏว่าฐานตัวนี้โชว์ขึ้นให้เห็นว่าเป็นสีเขียวใช่ไหม ทีนี้นะครับ เมื่อเราตายที่จุดไหนก็ตาม เมื่อเราเช็คจุดนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาเกิดที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู reset กัน นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการทำ checkpoint แบบนี้ทำได้อย่างไร แล้วก็หลายคลิปนี้เขาก็เคยทำติวเตอร์ประเภทเช็คเกมประเภท Obby มาแล้ว ก็คือคุณจะต้องทำการผ่านทุก checkpoint โดยห้ามข้าม checkpoint ใด checkpoint หนึ่งไปเลย ไม่งั้นมันจะไม่เช็คไม่เช็คให้หรือว่าเช็คเฉพาะแค่ตัวล่าสุดนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นคลิปตัวนี้ก็คือเมื่อคุณแตะตัวไหนตัวใดตัวหนึ่ง ล่าสุดของมันก็คือตัวที่มันคุณแตะจริงๆนะฮะนี่นะไม่ว่าคุณจะไปข้าม checkpoint ใดก็หมายเลขใดก็ตามของในแต่ละ map obby แล้วเนี่ย ตัวล่าสุดก็คือตัวคุณตัวที่คุณแตะอยู่ตรงนี้คืออันล่าสุดนะครับ จะไม่มีการกระโดดไปที่ไหนที่ใดที่หนึ่งที่คุณข้าม checkpoint ไป เดี๋ยวผมจะ reset อันนี้ checkpoint แบบนี้ครับนี่เห็นไหม checkpoint แบบนี้เหมาะมากสำหรับทำเกมแนวแนวผจญภัยแบบอื่น ซึ่งไม่ใช่ obby เราสามารถที่จะข้าม checkpoint บาง checkpoint ไปได้ แล้วก็มันจะมาจดจำ checkpoint ล่าสุดของเรา แล้วก็เราผมจะให้ดูนะครับทุกครั้งที่เราทำการชน checkpoint ขึ้นมาเนี่ย มันจะสร้างเขาเรียกว่า vector three นะครับ เป็น instance vector three number มาให้ ระบุ value ของ checkpoint position ไว้ดังนี้นะครับ x y c เห็นไหม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำสคริปต์กันนะครับ ไม่ยาก เริ่มจากวิธีการสร้าง checkpoint ก่อนนะครับ มันก็คือเป็นรูปแบบของการเช็คชนธรรมดานั่นแหละนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยผมจะทำตัวที่สามารถที่จะเช็คชนก่อนในอันดับแรกนะครับ เป็นตัวต้นแบบ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นสีอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกำหนดสีให้หลังจากที่มีการชนกันแล้วเกิดขึ้น เราจะทำเป็นก้อนขนาดใดก็ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่มันล่องหนอยู่เนี่ยเรามองไม่เห็นมันใช่ไหม เพราะงั้นก็เลยจะต้องมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งคือเป็นป้ายบอกกันแหละนะครับ เดี๋ยวเราตั้งชื่อให้มันก่อนว่า checkpoint นะครับ นี่ครับผม เราจะใช้ระบบของการ Tag Collision ด้วยนะครับ ในตรงนี้ เมื่อเราไปที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปดูที่ View แล้วจะเห็น Tag Editor นี่ พอติ๊กปุ๊บ เราจะต้องอ่าสร้างแท็กขึ้นมาชื่อว่า Checkpoint ครับ นี่ แท็กนี้มีชื่อว่า Checkpoint นะครับ เดี๋ยวเราจะทำสคริปต์ในระบบ Collision Service ทีนี้เราก็ทำป้ายบอก ก่อนอื่นเราต้องทำให้มันหายตัวก่อนนะฮะ แล้วก็ทำป้ายบอก เป็นอ่าเป็นแท่งมาอีกแท่งหนึ่ง อาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นทราย มีทรายนี้นะครับ ก็คือเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะทำ ศูนย์จุดห้า ก่อน เอาไว้เช็คนะครับนี่เป็นป้ายบอกเฉยๆเราก็ Surface จี ยู ไอ แล้วก็ใส่ Label ลงไป Surface จี ยู ไอ แล้วก็ใส่ Text Label Text Label นะฮะนี่ฮะมันมีขึ้นมาแล้วทำ Text Label ให้เต็มนะครับ ทั้งแกน x แล้วก็แกน y แล้วก็ขยายตัวหนังสือหรืออะไรก็ตาม Text Scale Checkpoint เนี่ยนะครับ Checkpoint เมื่อเราเข้ามาเช็คชนก็จะเห็นแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวทำ transparency แล้วเราก็ย้ายเอาไว้ในกลุ่มนี้ เราจะทำการใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ เอฟเฟกต์นี่เราก็หาเอาได้แหละ เอฟเฟกต์ particle ธรรมดาเนี่ยแหละครับ ใส่ไว้ใต้ checkpoint เจ้าเช็คเจ้า particle เนี้ยผมใช้ชื่อให้มันว่า larger นะ larger เป็น particle ธรรมดาที่ไว้โชว์ให้เห็นให้คนเห็นชัดๆเนี่ยทีนี้เราก็มาดูนะครับ เดี๋ยวระบบวิธีการใส่สคริปต์เนี่ยอยากจะแนะนำให้ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนรู้การเขียนสคริปต์ในระดับเบสิกที่จะต่อยอดไปถึงการทำเกม Obby หรือว่าเกม Adventure ที่ยากขึ้น skill หรือว่าสคริปต์ที่ต้องการความซับซ้อนมากขึ้น ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากใส่สคริปต์ที่ตัวมันก่อน อ่า script hit นะครับ parent เนี่ยจะเหมาะที่สุดที่จะเริ่มต้นขึ้นจากใต้ตัวตัวที่เรา hit hit จริงๆ ก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้า path hit parent ที่เจ้าตัวนี้ชนมันก็คือเจ้าตัว path ชื่อว่า checkpoint checkpoint นั้นก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละฮะ ตัวที่เป็นอยู่เหนือของสคริปต์ตัวนี้ไปก็คือ script parent นี่นะครับ ตัวที่อยู่เหนือสคริปต์นี้ก็คือ script parent นะครับผมจะทำ db ไว้ทุกครั้งสำหรับการเช็คชน ไม่ให้เกิดการ double double check หลายรอบนะครับ ทุกเฟรม ทุกเฟรมของ Roblox จะมี สามสิบ หรือ หกสิบ นะครับ แล้วแต่การตั้งค่า เพราะงั้นถ้าเราไปเช็คชนเลยไม่มีตัวไหนมาเบรก มาทำการ debounce เนี่ย มันก็จะเบิ้ลทีหลายรอบในแต่ละเฟรมนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะเกิดอาการ error ได้ง่ายๆ เพราะงั้นทุกเฟรมที่เกิดการชนหรือมีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะเช็คชนทุกครั้ง ในหนึ่งวินาทีของการเช็คชนอาจจะมีคำว่าเช็คเช็คชนไปแล้วเป็น สิบ ยี่สิบ ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำตัว debounce ไว้ล็อกบล็อกค่ามันไว้ ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชัน touch นั่นแหละ ทีนี้มาเริ่มการทำฟังก์ชันได้ ฟังก์ชัน on touch ที่ว่านี้ค่า value ของมันเป็นค่า hit นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปหา hit parent ก็คือคนที่ชนนี่แหละ character คน local player อ่า player ผู้เล่นใดก็ตามนะครับ ให้เราเข้าไปหา hit parent ของผู้เล่นนั้นๆ player นี่จริงๆเราจะใช้คำว่า hit parent อะไรก็ได้ ในกรณีผมจะให้ดูวิธีการใช้ get player from character นะครับ get get player นี่เราได้ผู้เล่นจาก character ด้วยการหาเช็คจาก hit parent เพราะงั้นเนี่ยเจ้า player ตัวนี้ก็คือ player ในระบบตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ player นี้อ่าโอเค จากนั้นให้เราเข้าที่ debounce นะครับ ถ้าในกรณีที่มีการ debounce เป็นเป็น false ให้เป็น true จะเกิดการเช็คชนแค่ครั้งเดียว จากนั้นเนี่ยให้เราเสร้าง instance เป็น vector three value ขึ้นมาครับ ถ้าตัวนี้นะครับ เป็น player ในกรณีที่ไม่มีเจ้าเจ้าตัว value นี้ขึ้นมาให้เราทำการสร้างมันขึ้น ให้หาเจ้าตัวนี้ใน player ในขณะที่มันเกิดการชนขึ้น มันจะตั้งชื่ออย่างนี้ครับ ตั้งชื่อว่า checkpoint position checkpoint นะครับ position อ่ะเนี่ยฮะตำแหน่งของ check checkpoint จากนั้นเนี่ย เราก็สร้างขึ้นมานะครับ local checkpoint position ผมใช้ตัว select นะครับในการอ่าสร้างแล้วก็ instance ขึ้นมา vector นะครับ vector three value นี่เป็นการเก็บค่า x y z ของตำแหน่งของใดๆก็ตามที่เราจะเช็คชน ทีนี้นะครับเช็คชื่อมันใช่ไหมชื่อมันจะใช้ตัว C ใหญ่เนี่ยแหละฮะ เวลาที่ชื่อที่จะไปปรากฏใน character checkpoint position จากนั้นให้เราใส่ parent ไว้ใน player นะครับ parent เพราะงั้นเจ้าตัวตัวตัวที่มีชื่อชื่อนี้ checkpoint position ตัวนี้จะเข้าไปอยู่ใน player นี่นะครับ player ที่ว่านี้ก็คือ player ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ player character value checkpoint position dot value ทีนี้เนี่ยค่า value ของเจ้าตัวนี้นะครับ vector three นั่นก็คือตำแหน่งของ checkpoint dot position เนี่ยนะครับก็คือตำแหน่งของเจ้าแท่ง checkpoint เนี่ยค่าของมันตอนนี้เวลาตายมันก็จะมาเกิดที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำอีกจุดหนึ่งทีนี้เราจะทำการเช็คให้ดูนะครับว่ามันจะปรากฏ number ของ value แบบไหนกัน นี่นะครับ Checkpoint position Dot value checkpoint position dot value จากนั้น จากนั้นให้ ดี บี กลับเป็น false หลังจากหมด หนึ่ง วินาที เราจะทำการเช็คระบบดังนี้ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นใน output เนี่ย ป้ายเล็กนิดเดียวเองนะ เมื่อทำการ touch เมื่อทำการ touch แล้วเนี่ย นะ มันจะเช็ค พิมพ์ผิดนิดนึงเนี่ย ตัว C หาย เมื่อทำการเช็คแล้วมันจะระบุตำแหน่งที่ตั้งของเราล่าสุดนะครับ ว่าตรงนี้คือตำแหน่ง แต่ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ทำไมมันถึงยังไม่เสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปใส่ สคริปต์เพิ่มใน Player Script ด้วย มันไม่ยอมไปเกิดที่ Checkpoint ตำแหน่ง มันไม่มีตัวที่จะไปทำการ เก็บค่านะครับ ไม่ให้มาดูที่ Starter Player Script แล้วก็ทำ local ขึ้นมาครับ เราจะเก็บค่าของการ Checkpoint หลังจากที่มีการเช็คชนเกิดขึ้น ตัวนี้ก็คล้ายๆกันแต่เป็น local script ไว้กำกับบอก ของ character ตัวนั้นๆ Player นั้นก็ได้แก่ Game Player Local Script Game Players Get Service เมื่ออเป็นการเก็บค่าเวลาที่ Player ตายไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องเก็บค่าไว้ใน Player อีกรอบหนึ่ง พอมันตายถึงมันจะมีค่า ตัวเลขแล้ว นะครับ ก็ต้อง ทำการเก็บค่าไว้หลังจากที่เราตื่นขึ้นมา มันถึงจะไปเกิดใหม่ในที่สถานที่ที่เราสปอนได้ ทุกครั้งมันจะทำการรีเซ็ต นะครับ เวลาที่เราตายแล้วเกิดใหม่ มันจะมีการระบบรีเซ็ต การใส่ค่าตัวเลขดั้งเดิมไว้ให้มันทำการเซฟค่าอะไรก็ตามไว้ใน character หรือ player เลยจำเป็นต้องมีนะครับ เข้าไปที่ character ตัวนั้นใช่ไหม เดี๋ยวนะ player นั้น character add ขึ้นมา character add connect function แล้วเราก็ ค่าของมันนะครับ ใส่ค่า connect เข้ากับ character เข้าไป connect กับ character character นั้น with ทีนี้นะครับ player ตัวนี้เนี่ย checkpoint position เข้าไปไฟล์ คือต้องเขียนให้ถูกด้วยนะ เราเช็คได้นะครับว่าเราเขียนถูกหรือเปล่า เข้าไปเช็คดูก่อน นี่เห็นไหม check position นะครับ เมื่อกรณีที่เราหาเจ้าตัวนี้เจอแล้วเนี่ย Checkpoint position Checkpoint ตัวนี้ได้แก่เอ่อก็คือตำแหน่งค่า value ของเจ้า player นี้ Checkpoint position dot value ทีนี้เราก็ทำการย้าย character ตัวนั้นได้แล้ว มันมีวิธีการย้ายหลายแบบนะครับ วิธีการย้ายของผมในทีนี้ที่นี้ก็คือผมจะใช้การย้าย C frame ไป จริงใน humanoid จะเข้าไปหาใน humanoid root path แล้วก็ย้าย C C frame ก็ได้ หรือว่าเข้าไปหา primary path ก็คือ primary path ของทุก character ก็คือ humanoid root path C frame นี่เข้าไป set primary path C frame ก็ความหมายเดียวกัน ทีนี้เราก็ C frame นั้นก็คือตำแหน่งของ humanoid root path ของ character นั้น Checkpoint position โอเค อ่า player add ก่อน player spawn ตอนนี้ครับเราได้แล้วแล้วค่าแล้วแล้วก็ว่าเรามาตายตรงจุดที่เราเช็คล่าสุดเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเรามาดูการทำระบบ Tag Collection Service นะครับ เพื่อที่จะทำการเช็คเจ้าตัว path ตัวนี้ทุกจุดในกรณีที่ทำไว้เยอะมากนะครับ ไม่ต้องใส่สคริปต์เยอะ ให้เราใส่สคริปต์ไว้แค่ใน Server Script Service นี้เท่านั้น แต่ว่าต้องตั้งแท็กนะครับ ตั้งแท็กเมื่อแท็กใดก็ตามที่มีชื่อว่า Checkpoint เนี่ยฮะต้องใส่ Checkpoint ให้ถูกต้อง เราก็ดูวิธีการใส่ Checkpoint ได้ในต้นคลิปนะครับ ทุก path ที่มีแท็กว่า Checkpoint จะเมื่อทำการ touch นะครับ เจ้าตัว Collection Service ที่อยู่ตรงนี้ใน Server Service Server Script Service จะทำงานให้เรานะครับ จะได้ไม่ต้องทำ path ไว้หลายสคริปต์นะครับ จะทำให้เกมรันได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น วิธีการเขียนจะใช้ระบบ Touch เช่นกันครับ แต่ว่า Touch แบบมีแท็กเรียกเอาเรียกใช้แท็กขึ้นมา โดยเราจะต้องมี Collection Service เข้าไป get service get service collection service แล้วก็ของกรณีของผมทำซาวไว้ด้วย Sound folder นั้นจะอยู่ใน game workspace ผมทำ sound ไว้นะครับ sound workspace แล้วก็นะครับ wait wait ไว้ว่า sound นี่โฟลเดอร์ชื่อ sound จากนั้นให้เราใช้ for loop นะครับ หา player ทุกตัวที่ทำการ contact กับ path ที่ติดตั้งแท็กเอาไว้ path touch path touch ใน collection service ใน collection service แล้วก็เนี่ยนะฮะ เข้าไปหาแท็กแท็ก แท็ก get ชื่อว่า checkpoint ครับ ต้องเขียนให้ถูกต้องด้วย checkpoint ของผมเขียนว่า checkpoint นะครับ ตัว P ใหญ่ เมื่อเราทำการ for loop หาแล้ว ก็จะเข้าไป get character ครับ อืม ในกรณีที่ path touch path touch dot touch connect กับ hit hit นี่ก็คืออ่าส่วนของบริเวณใดก็ได้ที่เป็นที่เป็นส่วนของ character นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราจะหาตัวชื่อของ character ตัวนั้นต้องเข้าไปที่ hit parent ก็คือเนี่ย character ตัวนั้นเนี่ย หรือว่าชื่อของ character ตัวนั้นก็คือ character เท่ากับ hit dot parent ตัว p ใหญ่ character เราก็เข้าไปไฟล์ character ที่ทำการชนเจ้าตัว path ตัวนี้ game player get player from character ตัวนั้น ก็คือเจ้าอ่า hit parent นั่นแหละ แล้วก็นะครับ แล้วก็ยังมี ต้องให้ในกรณีนี้ต้องให้ character นี้ เข้าไปหา humanoid root path ก็คือต้องมี humanoid root path เงื่อนไขคือต้องมี humanoid root path กับเป็น character เท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ แล้วก็ and และต้องมีเงื่อนไขอีกคือต้องมี ดี บี เป็น false ด้วย and ดี บี เท่ากับ false จึงจึงเป็นดังนี้ ถ้า character นั้น มีเลือด humanoid dot health มีเลือดมากกว่าศูนย์ถึงจะทำถึงจะเข้าเงื่อนไข จากนั้นให้เราใส่ ดี บี เราจะเช็คซาวก่อนว่าระบบทำงานหรือยัง ส่วนเจ้าเสียงที่ผมเลือกใช้คือเสียงชื่อ pick up up play ครับ เราจะเช็คจากเสียงก็ได้ เช็คจากค่า print ก็ได้นะฮะ ถ้าไฟล์ไม่ใหญ่มากมันจะเรียกรันเสียงขึ้นมาได้เลยในครั้งแรกที่เราชน นี่ มันจะเช็คปริ้นเลยทันทีนะฮะ ทีนี้นะครับผมมี particle ชื่อ large larger star เราจะต้องเข้าไปดูก่อนว่าผ่าทัดตัวนี้นะครับ ผ่าทัดตัวนี้มี larger star อยู่หรือเปล่า ทีนี้เราก็เข้าไปเปิดดังนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่พิมพ์ให้เดี๋ยวให้ดูวิธีการ ผ่าทัด material ตัวนี้จะเป็นแสงสว่างขึ้นมาสว่างสว่างวาบเป็นสีแดง แล้วก็มีความโปร่งใสอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ มันจะโปร่งใสครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นแบบสว่างสะท้อนแสง จากนั้นให้เรารอ หนึ่ง วินาที แสงตัวนั้นจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่น แต่ว่าไม่สว่างวาบอีกต่อไป เป็นอย่างนี้ เป็น material ใหม่ เป็นพลาสติกธรรมดา แต่ว่า color ของมันนั้นคือสีเขียว แล้วก็ transparency เป็นเป็นด้านนะครับ เป็นสีพลาสติกด้าน ทีนี้เราก็ไปสั่งเจ้า particle ได้แล้ว ทำการสั่งให้ particle ทำงานนะครับ นี่ particle ที่ชื่อว่า larger star เนี่ย ผ่าทัด dot larger star ปล่อย ตัวนี้มันมี rate มัน enable อยู่ก็ก็จริง แต่ว่ามันยังไม่มี rate มันมี rate แค่สี่ เราใส่แล้วปุ๊บก็จะยิง particle มากขึ้น จากนั้นก็จะลดลง มันจะคือมันจะพุ่งพุ่งขึ้นมาเนี่ยฮะ พุ่งพุ่งขึ้นมาเยอะๆ จากนั้นก็จะลดเหลือแค่สิบ บางๆ จากนั้นระบบก็จะทำการรีเซ็ตใหม่นะครับ ทีนี้ก็คือจะมีอยู่เท่านี้แหละฮะ ระบบ checkpoint แบบที่มีระบบ ทำทัชเรืองแสง ติ้งนะฮะ นี่ก็คือสำเร็จแล้ว มันจะสว่างวุบขึ้นมา ใครจะสามารถที่จะใส่ particle สวยๆกว่านี้ก็เข้าไปได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ particle ง่ายๆแบบที่ผมทำ มันอาจจะสวยกว่านี้ได้อีกเนี่ยถ้าเราหา particle สวยๆใส่นะฮะ มันจะสว่างวับขึ้นมา แล้วจะมี particle สวยๆขึ้น จากนั้นก็จะเป็นธรรมดานะครับ ก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ วิธีการทำ checkpoint นะครับ หากใครชอบก็ลองเอาวิธีการ นี้นะครับ ไปใช้กับเกมของเราดู คิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่ เรียนรู้วิธีการทำระบบ Collection Service แล้วก็ระบบ Checkpoint นะครับ สมมุติว่าเราทำสองหรือสามอัน จบไปด้วยเท่านี้นะครับ เช็คชน แล้วก็ตาย ครับผม อ่าครับ มี อ่าคลิป tutorial น่าสนใจจะทำมาให้อีกนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ